สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบกับช่วงเม้าท์มอยหอยสังข์ <laughs> มื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ เรื่องประสบการณ์ของอาย อายจะไม่เอาประสบการณ์ของคนอื่นมาเล่านะคะ ทุกอย่างจะเกิดจากประสบการณ์ของอายนะคะ มีน้องคนหนึ่งเพิ่นถามอายมาว่า พี่อายคะ การมาพูดอย่างนี้ยากไหม ยากเด้อค่ะ ก่อนที่อายสิมานั่งเว้าแบบนี้นี่ อายต้องหัดเว้ามาก่อนนะ ต้องหัดเว้ามาก่อน หัดพูด หัดพูดในที่นี้ หัดพูดยังไงเหรอ หัดพูดว่ามื้อนี้น่ะ หัวข้อของเฮานี่ เฮามาพาดตัวนี้ แล้วเฮาสิเว้าแนวใดให้มันออกมาดีที่สุด คุมื้อนี้เว้าผู้เดียวปานผีบ้าแล้ว มื้อนี้สิมาเว้าในหัวข้อเรื่องว่าสิ่งที่อายนี่ได้จากพ่อใหญ่มีอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่อายได้ อาจจะไม่ใช่เงินทอง อาจจะไม่ใช่อะไรนะคะ แต่สิ่งที่อายได้จากพ่อใหญ่น่ะเป็นโอกาส โอกาสยังไง เดี๋ยวอายสิเว้าให้ฟังนะคะ คือพ่อใหญ่เนี่ยเนาะ ถ้าคนติดตามอายมาตั้งนาน อายเคยเล่าประสบการณ์ชีวิตของอายเนาะ ตอนที่อยู่นำพ่อใหญ่ปีแรก คือพ่อใหญ่เพิ่นเป็นคนบ่มักกิน บ่มักคนกิน คนเที่ยว คนดื่มนะคะ แต่วันนั้นอายไปฉลองใบขับขี่ของอาย ไปหาหมู่ โดยที่อายบ่กล้าขอเพิ่น เพราะว่าเพิ่นบอกว่าถ้าเธออยากไป เธอขอฉัน แต่ด้วยความที่เฮาห่างกันหลาย เฮาเกรงใจเขาเจ้า เขาเจ้าบ่ได้แม่นพ่อเฮาอะ เขายิ่งกว่าพ่อ พ่อนี่เฮายังกล้าขอได้ แต่กับตอนที่อายอยู่กับพ่อใหญ่นะ อายบ่กล้าขอเพิ่นเลย เวลาที่อายสิไปไสคืออายไปก่อน แล้วจะมาขอทีหลัง มาบอกทีหลัง มันเฮ็ดให้เฮาผิดกัน ความรู้สึกในตอนนั้นมันรู้สึกเหมือน ถ้าถามว่าพ่อกับลูกก็แม่น คือเฮาสิไปไส เฮาเกรงใจเขาไปหมด คืออายไปบิ๊กซีแบบนี้ ไปซื้อของนี่ ทั้งๆที่ไปแค่บิ๊กซีนะ แต่ด้วยความที่เราไลฟ์สไตล์ของเราแบบ แต่ก่อนเนาะ อายก็เป็นเด็กน้อยที่แบบบ่ได้อีหยังแบบนี้นะ คือแบบกับติดหมู่ติดพวกประมาณนี้เนาะ แค่อายไปบิ๊กซีอย่างเนี้ย เกินเวลาแค่ 2 ชั่วโมง อายคิดแล้ว อายคิดแล้ว เฮ้ย พ่อใหญ่เพิ่นสิโอเคบ่ จั่งนั้นจั่งนี้บ่ มันเป็นการที่ว่าอายต้องโทรบอกว่า โอเค ตอนนี้ฉันยังช้อปปิ้งไม่เสร็จนะ ฉันยังอยู่บิ๊กซีอยู่ อีหยังประมาณนี้ ตอนระยะเวลาที่คบกันแรกๆนะคะ มันเป็นการที่เฮาห่างกันแฮง เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิวางโตแบบใดนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออายบอกนะคะ อายก็ไปกินไปเที่ยวไปดื่มกับหมู่เนาะ ฉลองใบขับขี่ พ่อใหญ่เพิ่นส่งอายไปเรียนขับรถ 14 ชั่วโมง 4,000 บาท อยู่อุดมสุขนะคะ แล้วอายได้ใบขับขี่มา อายก็เลยไปฉลองกับหมู่นะ อายก็บ่ได้บอก บ่ได้โทรบอกอีหยังพ่อใหญ่เลยว่าฉันจะไปกินกับหมู่เด้อ เพราะว่าอายคิดว่าอาย 3-4 ทุ่มก็ปกติในการเมือ แต่พอไปฮอดห้องปุ๊บ เพิ่นล็อกประตูข้างในที่อายบอกให้ฟังเป็นโซ่อะนะ เพิ่นก็ฮู้ว่าอายเมือ อายเมือดึก เพิ่นก็บ่โอเค ประมาณนี้ เพิ่นเมือต่อมา เพิ่นก็เลยไปซื้อกระเป๋า เพื่อที่สิให้อายไปจากชีวิตของเพิ่น เพราะว่าก่อนที่ตกลงเพิ่นบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ชอบคนกินคนเที่ยวนะ ฉันต้องการคนที่จะดูแลฉัน แต่เธอยังไม่โอเคในตรงนี้ เธอก็จำเป็นต้องไปจากชีวิตฉัน เพราะว่าพ่อใหญ่เป็นคนหนึ่งที่แบบนี้เลย คือแบบ ชึกชึกชึก นี่เฮ็ดบ่ได้เจ้าไปประมาณนี้ เออ ตอนนั้นมันยังบ่ได้เกิดเป็นความผูกพันกันไง มันเพิ่งอยู่กันแค่เดือน 2 เดือนแรกเนาะ แล้วโอกาสแรกก็คืออ้ายก็ไปได้ ออนซอนว่า คืออ้ายก็ยังเป็นเด็กน้อย สามารถที่จะอะไรก็ได้ แต่อ้ายคิดได้นาทีนั้นที่อ้ายเข้าขึ้นไปง้อเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นก็ให้โอกาสอ้าย อ้ายก็ปรับเปลี่ยนตัว ปรับเปลี่ยนเจ้าของเลย อ้ายก็โทรบอกหมู่พวกว่าช่วงนี้อะฉันจะไม่ได้ไปหาเธอนะ แฟนฉันไม่ชอบ จังนั้นจังนี้ ก็คือเว้าไป หมู่ที่ฮักเฮา เขาสิเข้าใจเสมอ เขาสิบอกว่า มึงเลือกผู้ชายเหรอ มึงไม่เลือกกูใช่ไหม จังนั้นจังนี้ เพื่อนที่รักเรา เขาจะไม่เอาอีหยังเล็กน้อยมาให้เฮาคิด เขาสิบอก โอเค เพื่ออนาคตของมึงนะ มึงก็อยู่อย่างนั้นแหละ โอเค ถ้าวันไหนมึงไม่มีใครหรืออะไรเงี้ย กูก็ยังรอมึงอยู่ตรงนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าเพื่อนตายนะคะ เพื่อนกินนี่เขาสิบอกเลย มึงเห็นผู้ชายดีกว่ากูใช่ไหม กูบ่คบกับมึงแล้วอีปอบ มานะฮะนะ แบบนั้นอีหลี อันนี้คือเอิ้นเพื่อนกินนะคะ แต่ว่าอ้ายเจอเพื่อนตาย เพื่อนอ้ายเข้าใจอ้าย อ้ายก็อยู่กับพ่อใหญ่จนฮอดคุมื้อนี้นะคะ อันนี้คือโอกาสแรกที่พ่อใหญ่ให้อ้าย โอกาสที่สองคือ ตอนที่พ่อใหญ่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลี ตอนนั้นพวกอ้ายซื้อบ้านอยู่ที่พัทยา อ้ายคิดว่ายังบ่ฮอดปีที่ซื้อบ้านตรงนั้นนะคะ การซื้อบ้านที่ตรงนั้นนะเป็นไอเดียของอ้ายเอง เพราะว่าก่อนที่จะซื้อบ้าน พ่อใหญ่เพิ่นได้เช่าอพาร์ตเมนต์ Charming Residence สุขุมวิท 22 นะคะ อ้ายคิดว่าหลายคนจะรู้จัก ห้องตรงนั้นมันจะเริ่มต้นที่เมื่อ 10 ปีที่แล้ว มันจะเริ่มต้นที่ 14 สแควร์เมตรอะ 18,000 ใหญ่ขึ้นก็ 20,000 22,000 30,000 40,000 แล้วแต่ตารางเมตร ตารางวานะ ตารางเมตรหรือตารางวา ตารางวาเนาะ แล้วแต่ว่าห้องนั้นจะเล็กจะใหญ่ แล้ววันนี้นะพ่อใหญ่พักอยู่ในห้อง 22,000 อ้ายเสียดาย ค่าน้ำค่าไฟเดือนหนึ่งตกเกือบ 30,000 อ้ายก็เลยออกไอเดียว่าเอาเงิน 30,000 นี่ไปซื้อเฮือนบ่ดีกว่าบ่ นั่นแหละค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าถ้ามื้อหนึ่งเฮาบ่อยู่เฮาก็ขาย อันนี้คือการออกไอเดียของอ้ายนะ อ้ายก็เลยบอกให้พ่อใหญ่เพิ่นไปซื้ออยู่ไสก็ได้ อ้ายบอกนะ อ้ายบ่ได้บอกอยู่พัทยา อ้ายบอกไปซื้อที่ไหนก็ได้ แล้วเธออยากอยู่ไหน เพิ่นบอกว่า อ้ายเลยบอกว่าอ้ายอยู่ไสก็ได้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะอยู่ไหนก็ได้เหมือนกัน แต่ยกเว้นกรุงเทพฯ เพิ่นบ่มัก แต่สิ่งที่สำคัญคือเพิ่นต้องอยู่ใกล้โรงพยาบาล เพราะพ่อใหญ่เป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ เวลาเกิดอะไรเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ย เพิ่นก็ต้องฟ้าวไปหาหมอ แต่ทุกที่มีโรงพยาบาลเนาะ พี่น้องก็สิว่า แต่ประกันที่เพิ่นเฮ็ดเนี่ยมันพ่วงกับ Bangkok Hospital นะคะ มันพ่วงกับโรงพยาบาลกรุงเทพฯ พ่อใหญ่ก็เลยเลือกพัทยา เพราะว่าอยู่พัทยาชลบุรีมันมีโรงพยาบาลกรุงเทพฯเนาะ ก็เลยเลือกที่จะไปซื้อบ้านที่นั่นนะคะ ก็เลยแบบอยู่นำกันไป อยู่นำกันไป โอกาสที่สองก็คือหลังจากนั้นหมู่เพิ่นมาจากต่างประเทศนะคะ หมู่เพิ่นมาจากเกาหลีมาเที่ยว คุณแพทริกที่อ้ายเว้าให้ฟังแหละ โอกาสที่สองคือพ่อใหญ่ก็ได้ไปเฮ็ดงานอยู่เรือน้ำมัน เพิ่นไปก่อนอ้าย ตอนนั้นอายบ่ได้มีพาสปอร์ต บ่ได้มีหยังเลย ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็เป็นเด็กน้อย 25 ปี เป็นเด็กน้อย 25 26 ปีนะ โดยที่ยังบ่ได้โบยบินไปเบิ่งโลกภายนอกเลย อายยังบ่ได้ไปเบิ่งโลกภายนอกเลย พ่อใหญ่บอกว่า ฉันจะไปทำงานเกาหลีนะ แต่ฉันจะไปก่อนเธอ 1 เดือน เธออยากไปไหม ถ้าเธอไม่อยากไป เธอก็อยู่นี่ อยู่นี่ในที่นี้คืออยู่เฮือนนี่แหละ แต่ถ้าเธออยากไป เธอไปทำพาสปอร์ต เธอไปทำพาสปอร์ต แล้วเธอก็ตามฉันไป ถ้าเป็นตอนนั้นอายก็คิดว่า เฮ้ย สิไปจั่งใด ภาษาเฮาบ่ได้เก่งบาดนี้ ต่างประเทศเฮาก็บ่เคยได้ไปแล้ว อายก็ไปศึกษาใน Google ว่าบางคนก็ผ่าน บางคนก็ได้เข้าห้องเย็น จั่งใดจั่งนี้ ศึกษาในหลายๆ อย่าง แต่สิ่งที่อายทำคือ อายไม่ตัดโอกาสของเจ้าของ อายบอกอายไปนะคะ อายบอกอายไป และหลังจากนั้นอายก็ไปเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่เซ็นทรัลบางนา แต่ก่อนเซ็นทรัลบางนาเขารับทำพาสปอร์ตเนาะ อายก็ไปทำที่นั่น แต่ก็คือเราก็ไม่ได้ไปทำวีซ่านะคะ เพราะว่าเกาหลีอยู่ได้ 90 มื้อโดยที่ไม่ต้องไปทำวีซ่า อายก็ไป อายก็ไป ไปแล้วที่อายบอกให้พี่น้องฟังแหละ อายก็ได้ติด ตม. อยู่เกาหลีเข้าบ่ได้เนาะ เขาเจ้าก็เอิ้นอายเข้าห้องเย็น แต่ทั้งๆ ที่พ่อใหญ่น่ะ ก็ถ่าอายอยู่ข้างนอกแล้ว คุยไปคุยมาโทรไปหายายชอย โทรไปหาพ่อใหญ่ อายก็เลยเข้าไปได้นะคะ เป็นครั้งแรกที่โอกาสที่สองที่อายบ่ตัดโอกาสนะคะ เคยบอกนะ หลายๆ ครั้ง ครั้งที่สาม ตอนที่อายมาทวีปยุโรป ครั้งแรกอายมากับพ่อใหญ่ก็จริงนะคะ หลังจากนั้นพี่น้องสิเห็นว่าอายสิเดินทางคนเดียวตลอด เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเป็นคนหนึ่งที่บ่เอาปีกของลาวมาซอยอาย แต่เพิ่นสิยื่นมือออกไปเพื่อจะช่วย แต่เธอต้องบินด้วยปีกของตัวเอง อันนี้คือพ่อใหญ่ เพิ่นจะบ่สอนให้อายเป็นคนหนึ่งที่บ่แข็งแกร่ง เพิ่นจะสอนให้อาย ฉันให้โอกาสเธอนะ เธอจะหยิบยื่นไปไหม เออ ฉันให้เธอไปอิตาลีนะ ตอนที่อายไปอิตาลีเทื่อแรก อายไปผู้เดียวนะคะ ทุกคนสิเห็นว่าการเดินทางของอายเนี่ยจะไปคนเดียวตลอด เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นสอนอายมาแบบนี้ เพิ่นสอนให้อายอาศัยปีกของเจ้าของ อย่าไปอาศัยปีกคนอื่นบินหลาย มันสิบ่ดี สิ่งที่พ่อใหญ่บอกอายนะคะ มันก็เลยแบบว่าอายไปนั่นไปนี่คนเดียว ที่พี่เพิ่นบอกว่าน้องอายอยู่กรุงเทพฯมันอันตรายนะ ไปไหนมาไหนอะ เอาคนไปด้วยสิ พี่เป็นห่วง อายชินกับการที่ไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะ เพื่อนอายมีนะ เพื่อนอายหลายแฮงอยู่กรุงเทพฯ เพื่อนสมัยเฮ็ดงานนี่เต็มเลย อายอาศัยการไปไหนมาไหนคนเดียว เหตุผลคือหลักๆ เลย อายบ่มักให้ไผท่า อายสิเป็นคนกดดัน แล้วอายก็บ่มักท่าไผ อายก็เลยไปไสมาไสคนเดียว กินชาบูคนเดียว ดูหนังคนเดียว สะดวกในการใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ แต่พออยู่บ้านอายติดเด็กน้อยเนาะ พวกน้องบอง น้องบอก น้องโบ มันไปไสอายก็ไปนำ เป็นคนละไลฟ์สไตล์ ก็เลยกลับไปอยู่บ้าน อยากมีหมู่ อยากมีพวก แต่เวลาที่ไปไหนมาไหนคนเดียว อายมัก ไปคนเดียวจ้ะ ที่ไปกรุงเทพหรือไปนั่นไปนี่ประมาณนี้เนาะ พี่น้องก็สิเห็นว่าอายไปคนเดียว เพราะไลฟ์สไตล์อายเป็นแบบนี้ บ่มักท่าไผ แล้วก็บ่มักให้ไผท่า สะดวกสบายในสิ่งที่เป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นช้อปปิ้ง ไปกินข้าวอะไร มันก็สะดวกสบายแบบนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ ส่วนคนที่ถามว่าน้องอายทำไมมีความคิดความอ่านที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น หนึ่ง เราอยู่กับอะไรเราจะได้อย่างนั้นนะคะ นี่คือเรื่องจริง อายอยู่กับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เป็นคนที่อายุเยอะกว่าอายเยอะนะคะ ความคิดความอ่านของเพิ่นก็สิเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ แล้วเราก็จะได้ดึงดูดจากพ่อใหญ่ว่า โอเค เฮาอยู่กับลาว ลาวเป็นคนความคิดแบบนี้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คือพ่อใหญ่นี่บ่เคยบอกให้อายเด้อ เจ้าไปตัดหญ้า เจ้าไปล้างถ้วย ไปถูเฮือน ทุกคนมีหน้าที่ของเจ้าของ อายบ่มักให้คนบอก ลาวบ่มักให้คนบอก สิ่งที่เขาไม่บอก เราต้องทำยังไง เราต้องทำนะคะ เราต้องทำก่อน เขาก็บ่บอก แม่นบ่ ถ้าสมมุติว่าเฮากองเอเล่อยู่หั่น เขาก็ต้องบอกเฮาอยู่แล้ว ไปล้างถ้วยไป เจ้าแช่อยู่หั่นบ่ได้ใด มันสกปรก แมงวันมันหลาย เขาก็ต้องบอก แต่เราไม่ชอบให้คนบอก เราก็ทำก่อน เขาก็บ่บอก มันก็จบปัญหาเรื่องตัวนั้นนะคะ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าต่างคนบ่มีไผสั่งไผ อายกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่บ่สั่งอาย อายก็บ่สั่งพ่อใหญ่นะคะ เคยบอกนะคะว่าการที่เราอยู่กับสิ่งไหนเราจะได้สิ่งนั้น เราอยู่กับคนสำเร็จ เราอยู่กับคนที่สำเร็จ เราก็จะสำเร็จ เราอยู่กับคนคิดลบ เราก็จะคิดลบ เราอยู่กับคนคิดบวก เราก็จะคิดบวก แล้วก็สิมีคนสิบอกแล้วว่าเนาะ พี่น้องก็สิถามว่า เอ้า สิอยู่นำคนสำเร็จได้จั่งใดน้องอาย พี่แนมไปทางนี้หมู่พี่ก็ยังบ่สำเร็จ ทางซ้ายก็ยังบ่สำเร็จ สิหาคนสำเร็จอยู่ไสล่ะไปคบ พี่ก็คงบ่สำเร็จดอกเนาะชาตินี้ เพราะว่าหมู่พวกคนรอบข้างพี่ยังบ่มีคนสำเร็จเลย พี่สิไปหาอยู่ไสน้องอาย น้องอายก็คือแท้ พี่หาบ่พ้อ สิว่าแล้วเนาะ เดี๋ยวสิว่าให้ฟังนะคะ คนสำเร็จเราไม่จำเป็นต้องคบแบบเป็นตัวตน เข้าใจบ่ บางคนไม่เป็นตัวตน คบกับผีบ่ยาย จะสิให้ข้อยคบกับผีบ่ ข้อยบ่คบ ข้อยย้าน สิว่าอย่างนั้นเนาะ มันก็สิตั้งคำถามขึ้นมา ไม่ใช่นะคะ คบกับคนสำเร็จ โดยไม่จำเป็นต้องมีตัวตน คือ หนึ่ง เราซื้อหนังสือเขามาอ่านนะคะ ซื้อหนังสือของคนที่เขาสำเร็จมาอ่าน ความคิดความอ่านของเราก็จะตามไปด้วย มือใหม่อายก็สิไปเนาะ เวลาอายเว้า อายสิเป็นคนหนึ่งที่ชอบพูดนะคะ มักเว้า มักเจรจา นิสัยของอายจะคล้ายๆกับพ่อ คืออายมักเว้านะคะ ชอบ เราไปคบกับคนที่สำเร็จ ซื้อหนังสือของเขามาอ่าน ไม่จำเป็นต้องแบบว่า โอ้ย ข้อยอยากไปคบอีตาอีชิตัน ลาวบ่คบนำข้อยแหมยาย ข้อยเฮ็ดจั่งใดหึ เจ้าสัวเด้ ข้อยคือสิเข้าหาลาวได้ ข้อยแค่คนต้อยต่ำผู้หนึ่ง ไม่จำเป็น คนสำเร็จทั้งหมดนี้ที่อายเว้านี่ สตีฟ จ็อบส์ แจ็ค หม่า อิชิตัน กระทิงแดง เจ้าสัว และก็หลายๆคน เขามีหนังสือ ไปซื้อ UCS Book นะคะ หนังสือเล่มหนึ่งสอนได้ดีมาก Rich Dad Poor Dad พ่อรวยสอนลูก อันนี้สอนดีแฮงอีหลี พี่น้องไปอ่านเบิ่งเลย แค่เล่มเดียว ความคิดของเฮาเปลี่ยนเลย หนังสือเล่มเดียวสามารถเปลี่ยนความคิดของคนนะคะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริง บางเทื่อเนี่ยเฮาเอาเวลาที่เฮาสไลด์เล่นเฟซบุ๊กไปอ่านหนังสือ เฮาสามารถเปลี่ยนความคิดของตัวเอง วันนี้เราไม่สำเร็จ วันหน้าเราอาจจะสำเร็จ ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอนะคะ แค่เรากล้า เราก็สำเร็จแล้ว จากที่เราเป็นคนที่ไม่กล้ามาตลอดชีวิต พอเราอ่านหนังสือเล่มหนึ่งแล้วเราเป็นคนกล้า สำคัญเราก็ เขาก็เรียกว่าสำเร็จแล้ว อาจจะไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่เราก็สำเร็จขึ้นมานะคะ เฮาไปอ่านหนังสือคือสตีฟ จ็อบส์อย่างเงี้ย เขาเฮ็ดจั่งใดเขาจั่งสำเร็จ แจ็ค หม่านี่เฮ็ดจั่งใดจั่งสำเร็จ เฮาไปอ่าน อิชิตันอย่างเงี้ย ความรู้เราบ่ได้สูงเลยนะ เราบ่ได้เรียนสูง แต่เป็นหยังเราสำเร็จ เฮาก็ไปอ่าน เฮาก็ไปเป็นหมู่นำลาว เขาเจ้าบ่เป็นหมู่นำเฮาก็อย่า เฮาอยากเป็นหมู่นำเจ้า เพราะว่าเจ้าสำเร็จเด้ซะ เฮาคบนำเจ้า ข้อยบ่ได้เสียหาย เหล้าเบียร์ข้อยก็บ่ได้เลี้ยงเจ้า แม่นบ่ กาแฟข้อยก็บ่เลี้ยงเจ้า ชาบูข้อยก็บ่เลี้ยงเจ้า ข้อยเสียแค่เงิน 100 กว่าบาท 200 กว่าบาท เพื่อที่จะซื้อหนังสือของคนสำเร็จมาอ่าน ส่ำนั้นแหละค่ะ เราก็เปลี่ยนความคิดความอ่านของเจ้าของเลย นี่คือสิ่งที่อายทำมาแต่ก่อนนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยอายจะเป็นคนหนึ่งที่มีเวลาค่อนข้างที่จะเยอะมาก สิ่งที่อายทำคืออายไปออกกำลังกายเนาะ แต่ก่อนคืออายก็บ่ได้ตัวใหญ่แบบนี้เนาะ ออกกำลังกาย อ่านหนังสือนะคะ แต่คู่มื้อนี้คืองานของอายนี่มันเป็นงานยูทูบเนาะ มันสิเป็นข้ออ้างอีกแหละ การที่เฮาสิมาอ่านหนังสือ วันหนึ่งไม่ต้องอ่านเยอะหรอก วันละชั่วโมง 2 ชั่วโมงพอดีโอเค เพราะหลายกว่านั้นสมองเฮาสิบ่ซึมซับแล้ว 1 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้สิโอเค แต่สิ่งคู่มื้อนี้คืออายก็เอาเวลาน่ะไปโฟกัสกับงานนะคะ พี่น้องให้ความสำคัญอาย อายก็ให้ความสำคัญพี่น้อง ตอนนี้นะอายยังตอบได้อยู่ ก็คือยังบ่เกินกำลังของเจ้าของเนาะ พี่น้องสละทักทายอาย อายก็อยากตอบ อาจสิช้าแน่ ส่วนคอมเมนต์ที่อายไม่ได้ตอบ อายอาจสิบ่ได้พ้อบ่เห็นนะคะ อย่าน้อยใจนะคะ แต่ถ้าวันหนึ่งเคยบอกนะคะ ตอนนี้เนาะ สายตาอายก็เริ่มสิเจ็บนะคะ เจ็บเพราะว่าหนึ่งเคยนอนดึกคู่มื้อเลย ตี 2 ตี 3 พยายามแบบว่าตัดต่อเสร็จ ช่วงที่อายโหลดวิดีโอแบบนี้ อายก็จะมาตอบคอมเมนต์บางเทื่อนะ มันก็เป็นการที่แบบว่าเจ็บหน่วยตาเนาะ เพราะว่าเราอยู่ในแท็บเล็ต อยู่ในโทรศัพท์ตลอดนะคะ วันนี้อายก็เลยมาเม้ามอยว่าพ่อใหญ่เพิ่นให้อะไรบ้าง เพิ่นบ่ได้ให้ทรัพย์สินเงินทองหรอก แต่ว่าให้เพิ่นชีวิตคนคนหนึ่ง บ่แม่นพ่อแม่จะบ่ให้ชีวิตเจ้า แม่นจ้ะ พ่อแม่ให้ชีวิตอายมา แต่ป๊าเพิ่นเป็นคนชุบชีวิตคนคนหนึ่งให้มีคุณค่าขึ้นมา พี่น้องสิสังเกตว่าถ้าเขาคิดว่าเขามีคุณค่า เขาจะง้อผู้ชายน้อยมากนะคะ คือเมนต์หนึ่งที่เพิ่นบอกว่าน้องอายสามารถหาแฟนที่อายุน้อย หน้าตาดีได้เสมอ บางครั้งมันไม่จำเป็น เราอยู่อย่างนี้เรามีความสุขก็โอเคแล้ว เรายังไม่แสวงหาอนาคต เราไม่ว่า อนาคตมันไม่แน่ แต่ปัจจุบันเราอยู่อย่างนี้ เรายืนอยู่ตรงนี้ เรามีความสุขแล้ว แต่วันหนึ่งเราไปก้าวอีกจุดหนึ่ง คนนั้นหล่อ คนนั้นรวย คนนั้นดี คนนั้นจังนั้นจังนี้ เฮาอาจสิบ่ได้ฮักเขาเจ้าก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่อายคิดเสมอว่าอายยืนตรงนี้อายมีความสุขแล้ว บางครั้งเราอยากเปลี่ยนแค่ก้าวเดียวอะ เฮาก็อาจสิบ่มีความสุข แค่ก้าวเดียวเองพี่น้องจ๋านะคะ ไม่ว่าโอกาสอะไรจะมาหาพี่น้อง พี่น้องอย่าเพิ่งว่าข้อยเฮ็ดบ่ได้ ข้อยบ่เอา ข้อยเฮ็ดบ่ได้ ข้อยบ่ได้ภาษา ข้อยบ่เคยบิน อย่าปฏิเสธโอกาสนะคะ เพราะว่าโอกาสไม่ได้มีกันทุกคน โอกาสมานี่ ถ้าแฟนจะบอกว่ามาหาข้อยแน่ ถ้าสมมุติว่าเรา คู่มื้อนี้มันมีแอปหาคู่แม่นบ่ ถ้าแฟนบอกว่าข้อยซื้อตั๋วให้เจ้า เจ้ามาหาข้อยแน่ เจ้าไปเลย เจ้าอย่าปฏิเสธนะคะ ทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคน โอกาสไม่ได้มีกับทุกๆคนนะคะ ทุกคนจ้ะ ถ้ามันมาฮอดแล้วพี่น้องก็คว้าเอาโลดนะคะ มื้อนี้ไอก็มาเม้ามอยให้ฟังตามภาษาคนมีเวียกอยู่ได้ เดี๋ยวก็สิไปหาหอย เดี๋ยวนี้ไปออกกำลังกาย สำหรับวันนี้ไอก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่มีให้ไอเสมอมา ไอฮักและก็เคารพทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ